เคาะเงินช่วยเหลือผู้พิการรายละ 1,000 บาท 2 ล้านคน พักหนี้ 1 ปี โอนเงินเดือนเมษายนนี้ เคาะเงินนะครับในการช่วยเหลือผู้พิการรายละ 1,000 บาทจำนวนทั้งสิ้น 2 ล้านคน และทำการพักหนี้ 1 ปี ประสานกรมบัญชีกลางโอนเงินตรงเข้าบัญชีในเมษายนนี้ เมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมานางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะประธานกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ ที่ประชุมมีความห่วงใยผู้พิการซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จึงมีมติเห็นชอบ 4 มาตรการในการช่วยเหลือคือ 1. การจ่ายเงินเยียวยาผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ 2 ล้านคน ทั่วประเทศ รายละ 1,000 บาท เพิ่มเติมจากเบี้ยผู้พิการที่ให้ทุกเดือนอยู่แล้วโดยใช้เงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการโดยจะประสานกรมบัญชีกลางเพื่อให้เงินโอนตรงเข้าบัญชีในเมษายนนี้ 2. พักชำระหนี้คนพิการที่กู้เงินจากกองทุนเป็นระยะเวลา 1 ปีนับจากเมษายนมีจำนวนลูกหนี้ทั้งสิ้น 134,000 รายมูลค่า 3.8 พันล้านบาท 3. เสนอครม.ให้ทบทวนมติเพิ่มเบี้ยผู้พิการเป็น 1,000 บาทแก่ผู้มีบัตรผู้พิการทุกคนทั่วถึง 2 ล้านคนแม้ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 4. ให้อนุกรรมการปรับระเบียบการกู้เงินกองทุนให้ผู้พิการกู้ได้รายละ 10,000 บาท โดยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันไม่มีดอกเบี้ยระยะเวลาปลอดการชำระหนี้ 1 ปี วงเงิน 2,000 ล้านบาท เปิด 4 กลุ่มอดรับเงิน 5,000 บาทลงทะเบียนแล้วก็ไม่ได้ไม่ผ่านเกณฑ์ เราไม่ทิ้งกันนะครับในวันที่ 30 มีนาคมนายลวรณแสงสนิทผอ.สำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.เปิดเผยว่าหลังจากที่ประชาชนนั้นลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raomaithingan.com เสร็จสิ้นแล้วและได้รับการยืนยันว่าส่งข้อมูลถูกต้องให้รอ การตรวจสอบข้อมูลและแจ้งผลกลับไปยัง SMS ที่ได้ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ ไม่ต้องติดต่อกลับมาที่หน่วยงานรัฐ ซึ่งยอมรับว่าเดิมจะใช้เวลาในการตรวจสอบอย่างเร็วที่สุด 7 วันทำการ เพราะคาดว่าจะมีผู้ลงทะเบียนประมาณ 10 ล้านคน แต่ล่าสุดเลขไปกว่า 20 ล้านคน ก็อาจจะต้องใช้เวลาตรวจสอบนานกว่าเดิม ทั้งนี้การจ่ายเงินช่วยเหลือในแต่ละกลุ่ม ในแต่ละเดือนจะจ่ายเป็นรอบเดียว นั่นหมายความว่าใครที่รับการช่วยเหลือก็จะได้เหมือนกันหมด ส่วนใครที่ไม่ได้ก็ไม่ได้เหมือนกัน ในรายที่ไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ ก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ หากยืนยัน ได้ว่าเป็นผู้ได้รับผลกระทบจริง ก็จะจ่ายครบ นับตั้งแต่ เดือนที่ได้ลงทะเบียนไว้ นายลวรณ กล่าวว่างบประมาณที่เตรียมไว้ในโครงการ 45,000 ล้านบาท เพียงพอที่จะจ่ายให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ 9 ล้านคน ซึ่งหากมีผู้ผ่านคุณสมบัติเกินกว่าที่คาดไว้ 3 ล้านคน กระทรวงการคลังก็เตรียมของงบประมาณเพิ่มเติมจากคณะรัฐมนตรี ซึ่งยอมรับว่าตัวเลขการลงทะเบียนจะเพิ่มขึ้น เนื่องจาก เดิม ไม่ได้รวมในส่วนของลูกจ้างประกันสังคม ตามมาตรา 39-40 ไว้ ซึ่งมีอยู่กว่า 6 ล้านคน แต่ในจำนวนนี้ไม่ได้หมายความว่าจะได้รับผลกระทบเรื่องรายได้ไปทั้งหมด นายลวรณยังกล่าวอีกว่าเกณฑ์การพิจารณาว่าใครได้รับสิทธิ์มันมีอยู่ 3 เกณฑ์ใหญ่ๆ คือ 1. ต้องเป็นแรงงาน ลูกจ้างหรือ ประกอบอาชีพอิสระ เช่น วินมอเตอร์ไซค์ แท็กซี่ ร้านก๋วยเตี๋ยว ค้าขายเป็นต้น แสดงว่าต้องมีงานทำ 2. ต้องไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ส่วน สถานประกอบการขนาดเล็ก มีลูกจ้าง 2-3 คน เช่น ร้านนวดแผนโบราณ ถ้าร้านถูกปิด แรงงานที่ทำงานในร้านนี้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 3. ท่านได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อย่างไร จะต้องเป็นผลกระทบต่อรายได้ที่เป็นตัวเงิน เพราะ มาตรการเป็นการชดเชยรายได้ที่หายไปจากโควิด ข้อมูลต้องชี้ให้เห็นว่าท่าน ถูกให้ออกหรือตกงานรายได้หายไปจากงาน หรือว่าถูกลดวันทำงาน ถูกลดเงินเดือนลงก็เข้าข่าย หรือสถานประกอบการถูกปิดบางกลุ่ม อาชีพที่ชัดเจนว่าได้รับผลกระทบเช่น แท็กซี่ คนอยู่บ้านมากขึ้นทำให้ลดการเดินทางลง ส่วนคนที่ยังไม่ชัดเจนจะมีการติดต่อสื่อสารเพื่อยืนยันความถูกต้องของข้อมูล และให้ข้อมูลเพิ่มเติม นายลวรณกล่าว นายลวรณกล่าวอีกว่าสำหรับกลุ่มที่จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเนื่องจากไม่ผ่านเกณฑ์ เช่น 1. ผู้ได้รับผลกระทบจนทำให้ต้องทำงานที่บ้านแต่เงินเดือนยังได้ครบ 2. กลุ่มที่ยังทำงานแต่ยังได้รับเงินเดือนครบเหมือนเดิม 3. กลุ่มที่ตกงานมาเป็นปีหรือตกงานมานานก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ และ 4. กลุ่มที่ทำงานในร้านค้าที่ปิดมาก่อนในช่วงที่มีการระบาดของโควิดก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือ กองปราบเตือนอย่าส่งรหัส OTP และรหัสหลังบัตรประชาชนให้ใครเด็ดขาด จากสถานการณ์โควิด -19 ที่ได้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างประชากรทั่วโลกรวมไปถึงประเทศไทยด้วยทำให้หลายกิจการต้องหยุดดำเนินการและทางหน่วยงานต่างๆก็รณรงค์ให้ประชาชนอยู่บ้านเพื่อลดความเสี่ยงในการติดโควิด ล่าสุดทางหน่วยงานภาครัฐได้เข้ามาเยียวยาประชาชนที่รับผลกระทบจากโควิดซึ่งเป็นโครงการเราไม่ทิ้งกันของภาครัฐที่จะช่วยเยียวยาประชาชนจากสถานการณ์โควิดในครั้งนี้ หนึ่งในข้อมูลที่เราต้องกรอกลงไปในระบบก็คือรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนล่าสุดทางด้านเพจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบก.ปอท.ได้ออกมาแจ้งเตือนควรลงทะเบียนด้วยตนเองเพราะมีข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญโดยระบุว่าเราไม่ทิ้งกันมาตรการเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนแก่ลูกจ้างของสถานประกอบการหรือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ควรลงทะเบียนด้วยตนเองเพราะมีข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญเช่นชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเลขประจำตัวประชาชนหมายเลขโทรศัพท์หากนำให้ผู้อื่นที่ไม่รู้จักไม่สนิทไม่ควรเชื่อใจเพราะข้อมูลเหล่านี้สามารถนำไปสวมรอยทำธุรกรรมอื่นได้ และข้อมูลสำคัญอีกประการหนึ่งคือข้อมูลด้านหลังบัตรประจำตัวประชาชน เป็นส่วนสำคัญในการทำธุรกรรมต่างๆ ที่ใช้ยืนยันตัวตนควบคู่กับบัตรประจำตัวประชาชนทั้ง 13 หลัก ด้วยเช่น อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง e-wallet ที่ผ่านมาการลงทะเบียนชิมช็อปใช้ และล่าสุดในการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันดังนั้น เราไม่ควรเปิดเผยข้อมูลด้านหลังบัตรประจำตัวประชาชนให้แก่ผู้อื่น เช่นเดียวกันกับการถ่ายสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ไม่ควรถ่ายด้านหลังบัตรไปพร้อมกับด้านหน้าเพราะเสี่ยงต่อการถูกกลุ่มผู้ไม่หวังดีสวมรอยได้ ย้ำเตือนบัตรประจำตัวประชาชนถ้าไม่จำเป็น อย่าให้หรือส่งให้ใครเป็นเด็ดขาด ถ้ายังต้องใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ให้ถ่ายเพียงด้านหน้าอย่างเดียวเท่านั้น ปอท. TCSD เราไม่ทิ้งกัน บัตรประจำตัวประชาชน มาตรการการเยียวยา 5,000 บาท